สวัสดีครับผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับวันนี้ต๋องพามาดูนะครับ รถตอนเดียว 4 wheel นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รีโว่ 2.8 นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งล้อแม็กซุ้มล้อ บันไดข้างนะครับดู นี่ครับนี่ มีล้อ 4 wheel มาให้เลยนะครับแต่งเสร็จนะครับ แต่งครบนะฮะ ซุ้มล้อกระดุมแบบนี้นะครับ <coughs> งานเนียบๆนะครับ มีบันไดข้างลายตะข่ายนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่และที่สำคัญนะครับแถม กันชนท้ายให้ด้วยนะกันชนท้ายมีไฟ พร้อมลากนะครับ อันนี้มาครบชุดลูกค้าทำฟรีดาวได้นะครับผมนะ ซื้อกับต๋องโตโยต้าตัวจริงทำฟรีดาวได้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ บันไดข้าง นะครับ ซุ้มล้อล้อแม็ก นะครับแล้วก็กันชนท้ายมีไฟ นะครับ พร้อมห่วงลาก นะครับนะตัวนี้จะมีต่อไว้เพื่อแบบ ต่อท้ายลูกบอลนะครับหรือว่าเสียบ ไว้เพื่อลากจูงพ่วงต่อได้เพิ่มเติมนะครับผม มาแบบนี้ครบเซตเลยนะครับซื้อกับต๋องโตโยต้าตัวจริงฟรีดาวจะส่งทั่วประเทศ นะครับผม นะฮะ พามาชมรถสวยๆคลิปสั้นๆนะครับตอนเดียวโฟวินนะครับย้ำนะครับต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับซื้อกับผมฟรีดาวจัดส่งทั่วประเทศนะครับซื้อกับต๋องโตโยต้าตัวจริงฟรีดาวจัดส่งทั่วประเทศนะครับ แต่งแบบนี้เลยครับ วันนี้เลิกงามยามดีลูกค้ามาออกนะครับผม นะฮะ มองมุมไหนก็หล่อครับมองมุมไหนก็หล่อ สอบถามเพิ่มเติมนะครับผมนะเดี๋ยวผมทิ้ง เบอร์นะครับไลน์นะครับไว้ที่ ใต้คลิป นะครับผม นี่ด้านในนะครับ มา ตัวใหม่เนี่ย 2.8 นะครับผมมีจอ DVD แล้วนะครับผมสามารถเชื่อมต่อกล้องมองหลังได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อกล้องมองหลังได้ถุงลมนิรภัย3ใบนะครับผมนะระบบเบรก ABS มีครบหมดนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมีทั้ง 4 Low และ 4 High เป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้า นะครับผมนะ แล้วก็พร้อมมาด้วยดิฟล็อกนะครับครบนะฮะรุ่นนี้นะครับ ฟรีดาวแต่งแบบนี้เลยนะครับ กับต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ นะครับผม เดี๋ยวมีรถรุ่น ไหนใหม่ๆที่ต๋องแต่งนะครับแล้วก็ฟรีดาวน์นะครับจะมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมอีก สวัสดีครับขอบคุณครับ